สวัสดีครับพี่น้องและก็สวัสดีไปยังนานานักตกปลาทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้สำหรับมื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมาซ้ำหมายคลองเปรมด้วยครับเด้อแต่ว่ามื้อนี้เขามาลงจุดใหม่ครับผมไม่ได้ลงจุดเก่าครั้งก่อนหรอกครับเพราะว่า ที่ผม ขับรถผ่านมาเนี่ยโอ้ คนยังกะ มางานบุญครับผมคนเต็มตึงเลยครับผมหมายที่ว่าผมลงครั้งก่อนนะที่ว่ามีต้นคูณเยอะๆแล้วก็ กอไผ่เยอะๆครับผม ลามขึ้นไปถึงแถว แถวหลังมอธรรมศาสตร์นะครับผมแถวลงมาป่าแถวนั้นก็โอ้ คนหลายขนาดครับผมขนาดมื้อนี้เป็นวันศุกร์ที่แปดธันวาเนี่ยครับบ่แม่นวันหยุดบ่แม่นวันเสาร์อาทิตย์นะแต่ว่าคนหลายขนาดเลยคลองเปรมครับโอ้มื้อนี้มาถึงหมายก็ มาถึงไวกว่าเก่าอยู่ครับครั้งก่อนเขามาลงบ่ายโมงเนาะครับเนาะ ส่วนมื้อนี้นี่ มาสิบเอ็ดโมงกว่าๆครับผมก็เช้ากว่าเก่าจังหน่อย <laughs> ตอนนี้ก็เกือบสิเที่ยงแล้วครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นจะให้พี่ให้น้องไปเบิ่งสภาพหมายของเฮากันก่อนครับผมว่าสภาพหมายของเฮาในมื้อนี้เป็นแนวไหน เดี๋ยวไปชมสภาพหมายกันเลยครับ เดี๋ยวมาเบิ่งสภาพหมายของเฮามื้อนี้กันก่อนครับพี่น้อง นะครับ สภาพหน้าหมายของเฮาครับผม แถวนี้ก็สิมีบ้านคนจังหน่อยเนี่ยครับ เพราะว่าไม้ที่ผมเคยลงมันลงมาได้ครับผม นะครับผม สภาพหน้าไม้ของเฮา ก็คือสิอยู่ใกล้บ้านคนเนี่ยครับ ตรงนี้ก็สิเป็นบ้านคน นะครับผม จะมีสะพานไม้สองข้างเลยครับแถวนี้ นะครับผม สภาพนาไม้เขาก็ประมาณนี้ครับผม ตอนนี้ผมก็ เตรียมเบ็ดเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเริ่มลงเบ็ดชุดแรกกันเลยครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านาทีครับพี่น้อง เป็นชุดแรกลงน้ำเรียบร้อยครับผมกลับมาตามรุ่นตามเชียร์เป็นกำลังใจให้กันครับวันนี้สิมีผลงานอย่างมาฝากพี่ฝากน้องหรือเปล่า ไปลุ้นกันเลยครับผม มาแล้วครับพี่น้องปลานิลน้อยแต้มแรกแห้งมันครับผมโอ้รอดแห้งมาแล้วมื่อนี้ ลุยกันต่อครับผม ลุดพี่น้องลุดลุด ปลานิลน้อยลุดพี่น้องเหลือปลาตะเพียนน้อยครับผม เต็มสองครับผม ปลานิลน้อยอีกแต้มหนึ่งครับพี่น้อง แต้มสามครับผม นี่มาทั้งป่าทั้งขยะเลยครับพี่น้อง ปลานิลอีกแต้มครับผม ปลานิลใส่ทอดกรอบมาอีกแต้มครับพี่น้องโอ้ ใส่งามอยู่ครับผมใส่ทอดกรอบพอดีเลยอ่ะ ดูต่อครับ มาอีกแต้มครับพี่น้องสองแต้มติดเลยครับผม นี่ปลาตะเพียนพี่น้องไงแนวงานอยู่ครับผม โอ้ยหนึ่งแต้มครับ ใส่ทอดกรอบมาอีกแต้มหนึ่งครับพี่น้อง ใส่เดียวกันเมื่อเล่นเมื่อนี้นะ ลุ้นกันต่อครับผม แห้งแน่พี่น้อง กินอย่างแห้งพี่น้องเอ้ยประมาณสิเป็นตัวเป็นรู ใช้งามอยู่นี่ครับพี่น้อง โอ้โหบอกอีกแต้ครับผม มาบนฝั่งยังรุดอยู่พี่น้องเอ้ยเกือบไม่ได้กินครับผม บอกอีกหนึ่งแต้มครับ ปลานิลน้อยครับผมอ่ะเก็บไว้ก่อนครับตัวนี้กัน ลงกันต่อครับ บวกปลานิดน้อยอีกแต้มหนึ่งครับพี่น้อง ดึงยังแห้งนึกว่าตัวเป็นรูปพลังกิน อ่าลุ้นกันต่อครับผม นี่ฮอดปลากระสูบพี่น้องไง แต้มนี้ปลากระสูบครับผมเก็บไปก่อนครับผมบวกอีกหนึ่งแต้มครับ โอ้ บวกอีกหนึ่งแต้มครับพี่น้อง ใส่ทอดกรอบครับผมใส่งามๆอยู่เลย โอ้กินอย่างแห้งเลยนึกว่าตัวเป็นโลพุ่นละครับผม มันมันลุ้นกันต่อครับผม อันนี้แหนบที่ติดตัวครับพี่น้องโอ้ใส่ทอดกรอบครับผม ลุ้นกันต่อครับ ตัวนี้ใส่งามๆเลยครับพี่น้อง โอ้ เจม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 พี่น้องเอ้ย ใส่งามบอีกหนึ่งแต้มครับผมมันๆครับ คิดเบาๆแต่ไส้งามขนาดเลยครับพี่น้อง โอ้ตึกดึกตึกดึกเบาๆแต่ไส้งามเลยครับพี่น้องโอ้ หมานครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงตรงแล้วครับพี่น้อง ก็สองชั่วโมงแรกผ่านไปก็ผลงานก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะ ก็ได้มาหลายตัวหลายแต้มอยู่ครับผม ก็ถือว่าแล้วแรงแล้วหลังเมื่อนี้ได้คำเข่าแล้วครับผม ก็ต้องมาตามรุ่นกันต่อในช่วง บ่ายสองโมงกว่าๆเป็นต้นไปครับผม ว่าสิมีผลงานเพิ่มเติมหรือเปล่า เพราะครั้งก่อนที่ผมมาเนี่ย หลังจากบ่ายสองเป็นต้นไปนี่ค่อนข้างเงียบครับผม ก็ต้องมาตามรุ่นตามเชียร์ในมื้อนี้ลองเบิ่งครับผม ว่าหลังจากบ่ายสองโมงเป็นต้นไปแล้วเนี่ยสถานการณ์สิเป็นแนวไหนครับผม <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปตามรุ่นตามเชียร์กันต่อครับผม บวกปลานิลน้อยอีกหนึ่งแต้มครับพี่น้อง ปลาแก่ๆมานี่สักเงียบเงาตามคาดครับผม บวกหนึ่งแต้มครับ ปลายังไงพี่น้อง ลูกปลาสวายป่ะ ลูกไปไปก่อนครับ โอ้ มาอีกแต้มครับพี่น้อง มีแต่อยากรุดเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ เดี๋ยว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 จังไรน้องมาเนี่ย โอ้ใส่งามๆอยู่พี่น้องใส่ข้าวกรอบครับผมอ่า มันมันครับผม รอบนี้ปลาตะเพียนพี่น้อง กินอยู่ขั้นเก่านี่แหละกำลังคว้างลงเมื่อกี้กัน เหยื่อยังพันแตกอยู่ โอ้ฮะ ตัวอีกหนึ่งแต้มครับ รุดไปจ้อยพี่น้องเลย รุดไปจ้อยโอ้ย โอ้เส้นนี่งามอยู่พี่น้อง โอ้เส้นงามอยู่ครับเดิน ลงอีกหนึ่งแต้มครับผม ไปแต้มพี่น้องเส้นงามครับผมกินอยู่ขั้นเดียวเลยแหละขั้นนี้หมานขนาดพี่น้อง สองรอบสามรอบเลย สุดยอดครับผม ตัวนี้ใส่งามๆเลยครับพี่น้อง โอ้โห ไปแก่ๆมาแล้วก็ยังหมานอยู่ตัวนี่ครับผมโอ้ บอกอีกหนึ่งแต้มครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงครึ่งพอดีครับพี่น้อง แต่ปรากฏว่าตั้งแต่บ่ายสองถึงบ่ายสามโมงครึ่งก็ ถือว่ามีผลงานมาหลายแต้มอยู่นะครับเนาะ กาบอเงียบเหงาตามคาดปานใดเพราะว่าข้างก่อนนะส่วนมากเงียบกิ๊บเลยครับแต่มื้อนี้ถือว่า มีแต้มมีผลงานอยู่นะครับเนาะแต่ว่า ขับมาแรกมาเนี่ยปรากฏว่าถนนเส้นนี้นี่ รถสัญจรไปมาเยอะขนาดเลยครับผมเสียงรถบึนบึนบึนเนี่ยขออภัยเรื่องเสียงไว้ในที่นี่ด้วยครับนะแต่ว่าตอนนี้เขา ยังบ่กลับดอกครับผมกลุ้นกันต่ออีกสักพักเผื่อมีผลงานเพิ่มเติม ไปลุ้นกันต่อครับผม ฮะ อะไรนะครับ โอ้ได้ปลานิลน้อยครับผมพอได้ทอดอยู่ครับ บอกปลานิลน้อยอีกแต้มหนึ่งครับผม ลูกปลาที่พี่น้อง โอ้ มานไม่แต้มครับพี่น้องกำลังว่าสิดึงขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อซื่อๆโอ้มีปลาติดมาพร้อมโอ้ มาแล้วครับผมมาแล้ว อ่ะ ใกล้สิครับแล้วครับเพราะว่าเหยื่อหมดถังแล้วตอนนี้นะเมียก็โทรตามนะ เอาไปอีกหนึ่งแต้มครับผม ทันครับพี่น้องเอ้ยเซ็งไหล มาลุ้นกันต่อครับเหยื่อชุดสุดท้ายครับพี่น้องเผื่อมีผลงานเพิ่มเติมครับ ลุ้นกันต่อครับ ปลาน้อยแต้มสั่งลามาแล้วครับพี่น้องโอ้เหยื่อชุดสุดท้ายเอาในการได้การครับผมได้แต้มสั่งลามาแล้วครับ ตอนนี้เกือบสี่สี่โมงแล้วครับพี่น้อง อาจจะเป็นแต้มสั่งลาของเขาด้วยนี่ บวกอีกหนึ่งแต้มครับ มีปลาขึ้น มันติดคีบล่างมาแล้ว บวกอีกหนึ่งแต้มสั่งลาครับพี่น้องโอ้ มันมันครับ สำหรับผลงานของเปรมของเขาในมื้อนี้ก็ถือว่ามีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องพอสมควรนะครับเนาะ สำหรับหมายใหม่ของเขาในมื้อนี้ก็ถือว่าโอเคเลยครับผมเพราะว่าจุดนี้บ่เคยมาลงจักเทื่อครับ ก็เฮามาลงก็เกือบเกือบเที่ยงครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแลง ก็ใช้เวลาตก โดยประมาณก็สักสี่ชั่วโมงครับผมเนาะ สี่ชั่วโมงหน่อยๆเนี่ยแหละครับผมก็ได้มาโอ้ผลงานก็ถือว่าโอเคเลยครับผม ท่านหน้าท่านใดสิตามมาหมายนี่ก็เดี๋ยวผมสิปักหมุดไว้ในคอมเมนต์คือเก่าด้วยครับเด้อ ก็โอเคอยู่ครับหมายก็ปลาก็เข้าดีอยู่ครับเข้าเรื่อยๆแต่บ่ถือว่ากินจัดหรอกครับแต่เข้าเรื่อยๆก็เดี๋ยวก่อนอื่นสิพาพี่พาน้องไป ชมผลงานของเขากันก่อนครับพี่น้องว่ามื้อนี้เขามีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องขนาดไหน เดี๋ยวไปชมผลงานกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องผลงานของเขามื้อนี้ครับผม นี่ครับพี่น้อง ผลงานของเปรมของเขาในมื้อนี้ครับผม โอ้ก็ถือว่า มาเอาเรื่องเลยนะครับเนาะ ก็ใส่ดีๆงามๆอยู่ครับผมใส่ทอดกรอบ โอ้ผลงานโดยรวมก็โอเคเลยครับผม มาเอาเรื่องผลงานเขากับประมาณนี้ครับ สำหรับผลงานของเปรมของเขาในมื้อนี้ก็ถือว่าโอ้มาเอาเรื่องเลยเนาะครับเนาะ เพราะว่าหมายนี่บ่เคยมาลงจักเทื่อครับผมบ่น่าเชื่อว่าสิมีความหมานขนาดนี้ครับพี่น้องเราก็ใช้เวลาตกโดยประมาณเลย สี่ชั่วโมงครับผมพอเรามาลงก็เกือบเที่ยงเนาะครับเนาะถึงเอ่อ บ่ายสี่โมงแลงครับผม ก็ใช้เวลาตกโดยประมาณก็สี่ชั่วโมงก็ถือว่าเป็นสี่ชั่วโมงที่โอ้ เด็ดเอาเรื่องครับผมปลาก็ไม่ได้กินจัดหรอกครับแต่ว่าก็กินเรื่อยๆครับผม กินตลอดต่อเนื่องตลอดช่วงบ่ายเลยครับมื้อนี้นะโอ้ก็ว่าโอเคครับผม อันนั้นท่านใดสิตามมากอะ เดี๋ยวผมสิปักหมุดไว้ในคอมเมนต์คือเก่านะครับนะหมายนี่ก็โอเคอยู่ครับผม แต่สำหรับมื้อนี้ผมก็คงสิต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับนะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ถ้าหน้าท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมโจ้คนทำมากินเลยนะครับเด้อเดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่ อี พี หน้าส่วนจะเป็นหมายใดหรือที่ใดก็รอติดตามรับชมกันต่อไปสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ